สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบปะหลังหวยออกเนาะเป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆ FC คนไหนได้โชคกับแม่กายบ้างคะ แอดมินเอก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะที่ได้โชคกับแม่กายเนาะก็ได้เงินเทวดามาใช้ก็ ช่วง โรคระบาดเนาะแล้วก็แสดงความเสียใจกับเพื่อนๆ FC ที่ไม่ถูกนะคะแอดมินเอก็ไม่ถูกนะคะ เพื่อนๆอันนี้เป็นหัวกะโหลกแม่กายนะคะก็ช่วยกันพิจารณาดูนะคะ แอดมินก็ดูตรงนี้นะคะจะเห็นเพิ่มจากที่เขาให้มานะคะ แอดมินคิดว่าเป็น655หรือเปล่านะคะอันนี้เพื่อนๆก็ช่วยดูนะคะแล้วก็พิมพ์เลขตัวเลขนะคะลง ใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญให้กันและกันนะคะ แอดมินก็พยายามนะคะเอา หัวกะโหลกของแม่กายนะคะพลิกซ้ายพลิกขวานะคะให้เพื่อนๆนะคะช่วยดู แล้วก็เห็นเป็นตัวเลขอะไรก็พิมพ์ตัวเลขลงใต้คลิปนะคะ เพื่อแบ่งปันให้กันนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะที่เขาเห็นกันนะคะแอดมินเอก็ ลงให้ ท้ายคลิปนะคะ อันนี้แอดมินเอก็เอามาทำเป็นรูปสีขาวนะคะเพื่อให้เพื่อนๆนะคะได้เห็นตัวเลขชัดๆนะคะแต่แอดมินเอว่าตัวเลขก็ชัดแล้วนะคะก็ถ้าให้ดูนะคะแอดมินเอก็เห็น5 3 2 7 4 1เนาะ ถ้าให้แอดมินเอดูนะคะแอดมินก็เห็นประมาณนี้นะคะอันนี้เพื่อนๆก็ ลองดูเห็นเป็นตัวไหนก็ ลงใต้คลิปนะคะพิมพ์ตัวเลขนะคะแล้วก็ลงไว้ใต้คลิปเลยนะคะจะได้ แบ่งกันเนาะ สับเปลี่ยนดูกันเนาะว่าเพราะว่าบุญวาสนาคนเราไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ของลูกสาวแม่กายนะคะเป็นคนถ่ายไว้นะคะ คนที่เขาไปช่วยงานแม่กายนะคะเขาก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ คือถูกเลขกล้วยนะคะ72แล้วก็ถูกเลข38นะคะ สำหรับเลข38นะคะก็ลูกสาวแม่กายนะคะฝันว่าแม่กายนะคะมาเคาะประตูอันนี้ความฝันนะคะให้ไปซื้อเลขให้38นะคะก็เลยทำให้คนที่ไปช่วยงานนะคะไปงานแม่กายนะคะก็ถูกกันทุกคนเลยนะคะไม่ถูกแค่เสาบ้านนะคะอันนี้เลขมะเขือนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะเห็นเป็น เหมือนคนเหมือนที่เขาเห็นกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดทางช่องน้องเอพารวยก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เหมือนที่แอดมินบอกเมื่อวันที่ 16 ตุลานะคะว่าแม่กายนะคะเป็นคนที่ชอบเล่นเลขมากนะคะ ขนาดป่วยยังแรงนะคะยังฟื้นตัวเองนะคะมาเล่นแล้วก็โทรหาเพื่อนให้เพื่อน ซื้อเลขให้จนนาทีลมสุดท้ายนะคะก็ยังซื้อนะคะก็ยังบอกนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับทางช่องน้องเอพารวยนะคะก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอนะคะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะเวลาแอดมินเอลงจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับเลขลูกสาวแม่ไก่นะคะเห็น532นะคะ สำหรับคนที่ไปช่วยงาน ไปช่วยเก็บกระดูกแม่ไก่นะคะแล้วก็ทางช่องบางช่องที่เข้าไปก็ชอบ53 52นะคะแล้วก็เลขมะเขือนะคะ1636ขอให้เพื่อนๆนะคะได้โชคจากแม่ไก่อีกนะคะขอให้รวยๆปังๆนะคะได้เงินเทวดามาใช้